มาค่ะทุกคน มื้อนี้สิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระป๊อกป๊อกค่ะ มื้อนี้บ่ได้เลาะไปไสค่ะ เพราะว่าป๊อกป๊อกพ่อเพิ่นขับรถมาหาฮอดเฮือนเลย เอาหมี่เหลืองพิเศษถ้วยใหญ่แบบจุกๆ คือเก่าเลยจ้าพ่อ รถของคุณพ่อเพิ่นสิขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอย่างเดียวนะคะ แต่ในความอย่างเดียวของคุณพ่อเพิ่นนั้น เพิ่นสิให้ทั้งอกไก่ฉีก ตีนไก่ตุ๋น เลือดไก่ และลูกชิ้น แต่ที่เด็ดไปกว่าไก่ก็คือน้ำซุปคุณพ่อเพิ่นนี่ล่ะค่ะ จะแม่นมันนัว สงสัยความนัวมาจากตอนเพิ่นขับรถ น้ำซุปในหม้อมันคือสิเต้นกันเบิดทาง กว่าสิฮอดมือลูกค้าก็คือเลิศ แต่ที่เลิศกว่านั้นก็คือมื้อนี้ฉันได้กินก๋วยเตี๋ยวไก่คุณพ่อ เพราะบ่ได้กินโดนคัก สิกินมื้อใดก็ว่าเบิด ก๋วยเตี๋ยวไก่ของคุณพ่อน่าสิเป็นขวัญใจของไผหลายๆ คนในบึงโขงหลงอยู่ดอกค่ะ ไปไสไผก็เอิ้น ไปไสไผก็กวัก อุ๊ย ขอเม้ามอย เว้าฮอดเรื่องก๋วยเตี๋ยวมานี่สู้ค่ะ สู้แบบบ่มีถอย เคยฮอดสัญญากับสปายเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ว่าสิพากันขับรถเลาะไปกินก๋วยเตี๋ยวทั่วประเทศไทย เฮ็ดได้เนาะ กะใจมันฮัก แต่จนฮอดซุมื้อนี้ ทันได้พ้อฮอดหน้าหมู่อยู่ค่ะ คันถ้าหมู่มาหาคือสิบ่ได้กินดอก งั้นขอเริ่มต้นจากเลาะหากินก๋วยเตี๋ยวให้ทั่วบึงโขงหลงก่อนนะคะ แม่นไผที่มาเที่ยวบึงโขงหลงบังเอิญเห็นป๊อกป๊อกคันเขียว คนขายหล่อๆ กวักมือเอิ้นเอาเลยเด้อจ้า คุณพ่อเพิ่นจะขับไปขายเรื่อยๆ ไผเอิ้นก็จอดค่ะ แต่ส่วนมากตอนนี้เพิ่นจะไปจอดอยู่ที่โรงพยาบาลบึงโขงหลง บ่ทันได้ฮอดเลาะไปขายไสกะเบิดก่อน พิกัดนี่บ่แน่ชัดอีหลีนะคะ พอขับไปเรื่อยๆ เบิดกะเซา แต่สิแปะเบอร์โทรร้านคุณพ่อไว้ให้ในคลิปเด้อจ้า แม่นไผอยากลองให้โทรหาเพิ่นก่อนเด้อ รับรองอร่อยแน่นอน ส่วนคลิปหน้าสิไปกินหยังฝากติดตามด้วยนะคะ ไผเบิ่งจบแล้วขออีโมจิสู้ๆ คนละหนึ่งดวงหน่อยจ้า